สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเกมเพย์ออฟของฝั่งตะวันตกนะครับ เกมที่ 4 ระหว่าง Dallas Mavericks พบกับ Golden State Warriors Golden State Warriors 3 เกมก่อนหน้านี้ฟอร์มดีกว่าทุกเกมนะครับ แฟนๆเนี่ยก็ต่างลงความเห็นว่า Dallas Mavericks เนี่ยไม่น่ามีอะไรจะไปสู้ Golden State Warriors ได้ ไม่น่าต้านทานได้ น่าจะจบที่ 4-0 นะครับ แต่ว่าแฟน Golden State Warriors แล้วก็ผู้เล่นของ Golden State Warriors นะครับต้นเกมเนี่ยพวกเขายังแบบเขายังทำได้ดีนะ ยังมีมาตรฐานที่สูงนะครับ ออกนำไปก่อนในช่วงแรกนะครับ แต่ว่า Dallas Mavericks เนี่ยก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน พวกเขาไล่ตีตื้นมาแล้วก็ไล่ตีเสมอ ก่อนที่จะจบครึ่งแรกด้วยการพลิกแซงด้วยสกอร์ 28-24 นะครับ ควอเตอร์ที่ 2 จาเรนบันสันเล่นดีมากๆ Golden State Warriors เนี่ยคือเขาจะเจาะวงในเป็นหลักนะครับ แล้วก็ยิง 3 แต้มผสมกันไปนะครับ ซึ่ง Dallas Mavericks เนี่ยเด่นเรื่องยิง 3 แต้ม แต่ว่าวันนี้จาเรนบันสันเล่นในแล้วก็โกยแต้มเป็นกอบเป็นกำนะครับ ควอเตอร์ 3 เนี่ยได้จาเรนบันสัน ลูก้าดอนชิต แล้วก็เบอร์ทานโกยแต้มหนีไปเลยนะครับ ดัลลัสเนี่ยหนีไปอยู่ที่สกอร์ 62-47 ดูจะมีความหวังมากๆ ควอเตอร์ที่ 3 3 คะแนนของ Dallas Mavericks เนี่ยทำงานนะครับ ปืนของดัลลัสเนี่ยยิงเป็นห่าฝนเลย พวกเขาเนี่ยก่อนจะจบควอเตอร์ 3 เนี่ยเขายิง 3 คะแนน 10 ลูก ลงไป 8 ลูก แล้วก็จบควอเตอร์นะครับด้วยการยิงไปทั้งหมดนะครับ 13 ลูกลง 8 ลูก field goal 61% ซึ่งต้องยอมรับว่า Dallas Mavericks ทำตรงนี้ได้ดีมากๆ จบควอเตอร์ 3 พวกเขานำ 99-80 นะครับ เปิดควอเตอร์ 4 มาเนี่ยเหมือน Golden State Warriors เนี่ยถอดตัวจริงออกแล้ว ปล่อยตัวสำรองลงเล่น แต่ว่าตัวสำรองเนี่ยดันไล่มาดี แล้วก็ลดแต้มเหลือ 8 แต้ม 10 แต้ม แล้วก็เอาตัวจริงกลับลงมาเล่น แต่ว่าโดนความเขี้ยวของลูก้าดอนชิตเนี่ยชะลอเกมไว้นะครับ จบเกม Dallas Mavericks ชนะไปด้วยสกอร์ 119-109 นะครับ อ่ะประเด็นหลักๆเนี่ยที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับ ประเด็นแรกเนี่ยนั่นคือเกม rebound บอลนะครับ ในซีรีส์นี้ Dallas Mavericks เนี่ย rebound บอลสู้ Golden State Warriors ไม่ได้เลย 3 เกมก่อนหน้านี้ rebound จะแพ้ขาดกันประมาณ 10 ครั้งต่อเกมนะครับ แต่ว่าวันนี้ฝั่ง Dallas Mavericks เนี่ยบล็อกตัวได้ดี ช่วยกันเล่นเกม rebound บอลช่วยกันแบบช่วยกันป้องกันช่วยกัน rebound นะครับ วันนี้พวก Dallas Mavericks ก็ยัง rebound แพ้ rebound ไป 46 ครั้ง แต่ว่า Golden State Warriors เนี่ย rebound ไปได้ 51 ครั้งนะครับ ซึ่งมันยังไม่ห่างเกินไปนะครับ แล้วก็ Second Chance นะครับของ Golden State Warriors เนี่ยได้ประมาณ 9 คะแนนก็ถือว่าไม่เยอะเกินไปนะครับ ทั้งๆที่ทุกทีเนี่ยเกม rebound บอลเนี่ยคือปัจจัยหลักเลยที่ดัลลัสจะสู้ไม่ได้ แต่เกมวันนี้เขาลดช่องว่างมาเหลือแค่แพ้กันแค่ 5 ครั้งก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ประเด็นที่2เนี่ยที่ผมอยากพูดถึงนะครับ นั่นคือ 3 คะแนนของ Dallas Mavericks นะครับ เกมก่อนเครเบอร์ยิงไม่ลงเลย แล้วก็บูล็อกใช่ไหมโดนล้อเลยบูล็อกนี้ 3 แต้ม 7 ลูกไม่ลงเลย แล้วก็ field goal ของบูล็อกเนี่ยน่าจะ 10 ครั้งนะครับไม่ลงเลย ซึ่งเกมวันนี้มันค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าอยากเล่ารายละเอียดในการยิง 3 แต้มนิดนึงนะครับ ซึ่ง 3 คะแนนของพวกเขาเนี่ยฝั่ง Golden State Warriors เนี่ยมักจะขยับมาจับโซนนิดนึงอ่ะเหมือนกึ่งโซนนะ มันจะบีบไปทางคนมีบอล แล้วก็ตรงมุม corner ที่มันไกลบอลเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ว่าง ตรงนั้นเนี่ยจะมีโอกาสได้ยิงว่างๆเยอะมาก ซึ่งเกมก่อนเนี่ยบูล็อกเนี่ยยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่ลง เกมวันนี้บูล็อกเหมือนคืนฟอร์ม เหมือนกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ควรจะเป็นนะครับ เกมวันนี้นะครับบูล็อกเนี่ยยิง 3 คะแนนไปทั้งหมด 6 ลูกนะครับ ยิง 10 ลูกลง 6 ลูก field goal 60%แผนของดัลลัสเนี่ยจะมีคนมาสกรีนให้ด้วย แล้วบูล็อกไปตก corner จะได้ยิงว่างๆ แล้ววันนี้บูล็อกเนี่ยจังหวะสำคัญสำคัญเขายิงได้หมดนะครับแม็กซี่เคเบอร์เกมก่อนยิงไม่ลงเลย วันนี้เขายิงลงไปทั้งหมด 2 ลูกนะครับ แล้วก็มีคนอื่นๆช่วยกันอีก ฟินนี่สมิธยิงไป 4 ลูก ลูก้ายิง 3 ลูก รวมๆแล้วเนี่ยวันนี้แพ้กันเพราะ 3 คะแนนก็ว่าได้ 3 คะแนนของ Dallas Mavericks เนี่ยในช่วงครึ่งแรกนะครับเขายิง 23 ลูกลง 11 ลูก field goal 47.8% quarter ที่ 3 เหมือนที่ผมบอกไปยิง 10 ลูกลง 8 จะจบ quarter 3 อยู่แล้วไปยิง 3 แต้ม 80% ยิง 3 แต้ม 80%ใครจะไปสู้แม่นขนาดนี้ quarter 3 ยิงรวม 61%ทั้งเกม Dallas Mavericks ยิง 43 ลง 20 ลูก field goal โดยรวม 46.5% อันนี้ก็ต้องชื่นชมว่า 3 แต้มของเขาทำงานจริงๆนะครับ ทีเนี้ยพอ 3 คะแนนมันทำงานใช่ไหมฝั่ง Golden State Warriors เนี่ยเขาก็ต้องพยายามป้องกันเข้าถึงตัวให้ยิงยากๆ พอเข้าถึงตัว พอเข้ามาเขาก็ข้ามใส่นะครับ วันนี้คนที่ข้ามบอลดีๆเนี่ยก็มีจาเรนบันสันนะ วันนี้จาเรนบันสันลุยในได้ดีมากๆ เจาะวงในไปได้หลายคะแนนนะครับ จาเรนบันสันเนี่ยภาพรวมวันนี้มีทั้งหมด 15 คะแนน อีกหนึ่งคนที่โดดเด่นนะครับนั่นคือฟินนี่สมิธฟินนี่สมิธวันนี้ก็มีลุยในอยู่ให้เห็นเป็นช่วงๆนะครับเขาโกยแต้มจากการทำแต้มทั้งหมดนะ 23 คะแนน จะเห็นได้ว่าจาเรนบันสัน ฟินนี่สมิธ ลูก้าดอนชิตเนี่ยเริ่มจะข้ามบอลมากขึ้น เริ่มกินวงในมากขึ้น เรื่องเก็บฟาวล์มากขึ้น จะเห็นได้ว่าเกมวันนี้ดัลลัสเริ่มปะทะมากขึ้น ไม่บ้ายิง 3 คะแนนเหมือนเกมก่อนๆ มันเลยทำให้มิติเกมค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็สู้ Golden State Warriors ได้ดีมากขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งของ Golden State Warriors นะ อยากจะพูดถึงฝั่ง Golden เนี่ย ฝั่ง Golden ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าวันนี้ตัวจริงอาจจะไม่ top form เท่าไหร่ แต่ว่าผมอยากจะพูดถึงจังหวะตอนท้ายเกมนะครับ ที่มีจอร์แดนพูมีโมเสสมูดดี้มีคูมิงกาแล้วก็มีจอร์แดนพูมูดดี้คูมิงกาแล้วก็เบียลิซ่านะสามตัวนี้เป็นหลักแล้วก็ดัมเมลีอันนี้คือลงมาเซตที่เหมือนเขาไม่เอาแล้วนะใน quarter 4นะ ซึ่ง ผมอยากจะบอกว่า โจนาธานคูมิงกาเนี่ยมีศักยภาพที่จะเป็น small forward ชั้นดีได้อีกหนึ่งคน แล้วก็โมเสสมูดี้วันนี้เล่นเข้าตามาก 3 แต้มสำคัญ 2 ลูกทำให้ทีมเนี่ยลดช่องว่างจาก 20 คะแนนเนี่ยเหลือแค่ 10 คะแนน ผมมองว่าผมอิจฉา Golden State Warriors นะ คือคุณมีจอร์แดนพูเนี่ยก็ยังอายุน้อย มีคูมิงก้าก็เพิ่ง draft เข้ามา มีมูดดี้ก็เพิ่ง draft เข้ามา เอาแค่ 3 ตัวเนี้ย ถ้า 3 ตัวนี้ไม่ไปไหนเนี่ย ผมว่าเขามีอนาคตที่สดใสรออยู่นะ แล้วคุณครบทั้งครบ 3 ตำแหน่งเลยนะ จอร์แดนพูเล่น point guard ก็ได้ใช่ไหม แล้วก็มูดี้เป็น shooting และคูมิงก้าเป็น small forward power forward โอ้โห คือคุณใช้เวลาแค่ไอ้มูดี้คูมิงก้าเพิ่งปั้นปีเดียวเอง แล้วมันได้น้ำได้เนื้อ เราจะเห็นได้เลยว่าวันนี้พอเขาปล่อยพวกนี้ลงมาเล่นน่ะ มันนิ่งนะ มันเล่นได้นะ ผมรู้สึกอิจฉาว่า คือหมดยุคเคทอมสันหมดยุคเคอร์รี่ หมดยุคกรีนเนี่ย คุณก็มียุคใหม่มารอต่อแล้ว ซึ่งถ้าตามสัญญาแล้วมันเก็บกันได้หมดจริงนะว่ากันด้วยเรื่องสัญญาก็มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะ ถ้ามันเก็บ 3 ตัวนี้ได้เนี่ย แล้วเวลาลงเล่นเขามากขึ้นเขาเก่งมากขึ้นเนี่ย เฮ้ย อันนี้น่ากลัวนะ เพราะว่าวันนี้จอร์แดนพูเนี่ยเก็บไปทั้งหมด 14 คะแนนนะครับ field goal 50%คูมิงก้าเก็บไป 17 คะแนน field goal 45%โมเสสมูดดี้ 10 คะแนน ยิง 3 แต้ม 66%ยิง 3 ลง 2 field goal 57%เอาแค่ไอ้ 3 ตัวเนี้ยแบบโอ้โห ผมยังคิดเลยว่าแบบ นั่งดูแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมมองว่าถ้าจะมีเรื่องดีๆของแฟน Golden State Warriors เนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องนี้แหละว่าเด็กในแถว 2 ของคุณน่ะเด็กที่เป็นตัวสำรองอ่ะมันพร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงในปีหน้าแล้วแหละ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าอิจฉามากๆนะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงสถิติเล็กๆ น้อยๆนะครับ ตอนนี้ Golden State Warriors เนี่ยจะใกล้เคียงกับชิคาโกบูลในยุคไมเคิลจอร์แดนนะ ยุคไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเขาเล่นทั้งหมด 8 ปี เข้าเพย์ออฟเนี่ยหรือว่าเข้ารอบชิงเนี่ยได้ทั้งหมด 6 ครั้ง ซึ่งถ้า Golden State Warriors เนี่ยผ่านรอบชิงแชมป์สายในปีนี้นะครับ สามารถเข้าชิงได้เนี่ยเขาก็จะใช้เวลา 8 ปีเข้าชิง 6 ครั้งเช่นกัน ถือว่าเป็นสถิติที่ดีมาก ๆ ของแฟน Golden State Warriors นะครับ พรุ่งนี้ 7 โมงครึ่ง Miami Heat กับ Boston Celtics กำลังเดือดเลย 2-2 อยู่ พรุ่งนี้เกมที่ 5 น่าจะมีความหมายนะครับ ส่วนซีรีส์ดัลลัสกับ Golden State Warriors ผมแอบปันใจอ่ะ พอกลับบ้านไปโกลเด้นอ่ะเขาเก่งในบ้านอ่ะ ซีรีส์นี้มันน่าจะคล้ายๆซีรีส์ก่อนๆนะ ที่แบบนักเก็ตหรือเมมฟิสนะ สื่อต่างประเทศเขามองว่า เฮ้ยมันใกล้เคียงกันเลยอะไรเงี้ยใกล้จะ sweep แล้วก็เหมือนมาแพ้แล้วก็อีกเกมหนึ่งก็เก็บได้เอาละเดี๋ยวเราไปตามดูกันแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ผมมองว่าก็ยังดีมันยังมีอะไรให้สนุกบ้างนะ มันยังมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง พรุ่งนี้ก็ยังน่าชมอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ